เถียงนา ที่ เจดีย์วัดราษฎร์นิยม วันที่ 13 ตุลาคม 2560 วันครบรอบวันสวรรคต ในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่มีสะพานภูมิพลด้วย มีดอกไม้ มีดอกดาวเรือง มีเขื่อนภูมิพล มีเสาไฟยันฮี มีเถียงนาให้ดู พระกำลังทำพิธี นี่เถียงนานี่เห็นเปล่า นอนได้ด้วย ที่วัดราษฎร์นิยมตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะ ผ่านมาแวะดูได้ อยู่แถวโรงเบียร์ไฮเนเก้น ถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีนะ เข้ามาจะมีซุ้มปากทาง เข้ามาตามแผนที่เลยกด GPS ไปเลย เดี๋ยวก็เจอวสองวสอง